สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักล้อยางนะครับผมของยี่ห้อ CATERPILLAR มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่เนี่ยสองคิวนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขามาเป็นสเปคใบมีดดันนะครับลูกค้าครับอ่าเป็นสเปคใบมีดดันอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยนะฮะแล้วชอบสภาพของตัวรถเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ใช้ใบมีดดันนะครับก็สามารถบอกที่ร้านได้เพราะว่าเดี๋ยวที่ร้านเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเป็นบุ้งกี่ใหม่นะฮะใส่ให้ลูกค้าได้นั่นเองนะครับก็จะเป็นบุ้งกี่ขนาดสองคิวตามที่บอกไปนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรถตักของยี่ห้อ CATERPILLAR นะลูกค้าครับเป็น CATERPILLAR รุ่น เก้าสองสี่ เอฟ นั่นเองนะฮะตามชื่อตรงคลิปของเราเลยนะครับนี่ตัวแรงตัวนิยมนะครับลูกค้าสวยๆหล่อๆนะครับนี่สเปคใบมีดดันนะฮะอย่างที่บอกท่านใดที่มีงานนะฮะเอาไปถมที่นะฮะปรับที่ถมดินเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าใบมีดของเขาเนี่ยสามารถปรับทิศทางใบมีดเนี่ยได้หลากหลายแบบด้วยนะครับลูกค้าครับเนี่ยลาย control เสริมมีมาให้พร้อมเลยนะฮะจะยกขึ้นยกลงความหงายบิดไปมาซ้ายขวาก็สามารถทำได้นะฮะตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูสภาพรอบคันของเขาก่อนนะครับนี่นะฮะหัวเก๋งสวย เก้าสองสี่ เอฟ นะฮะเบอร์ยางเป็นเบอร์ยาง สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้า นะฮะตามสายรถตัก สองคิวนะนี่สวยๆหล่อๆเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะฮะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะฮะเขาจะใช้งานเป็น CATERPILLAR สามหนึ่งหนึ่งสี่ นั่นเองตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะฮะสภาพเครื่องฝั่งหัวฉีดนะครับสวยๆหล่อๆนะตัวนี้นะครับนี่ แคท เก้าสองสี่ เอฟ นะฮะสวยๆเลยคันนี้นะนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งด้วยนะครับ นี่นะครับฝั่งเทอร์โบนะครับ ปึ๊บนี่นะครับสี่สูบเทอร์โบนะฮะ ครับก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆทั้งสองฝั่งนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่ แคท เก้าสองสี่ เอฟ นะฮะสวยมากนะครับคันนี้นะนี่เดี๋ยวให้ดูเกียร์นะครับในส่วนของเกียร์จะเป็นเกียร์ torque นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูสภาพเกียร์ใกล้ๆกันนะครับนี่เป็นเกียร์ torque นะฮะ manual manual แบบนี้เลยนะครับ นี่นะสภาพเกียร์ก็แห้งๆสวยๆนะลูกค้าจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะนี่เนียนๆกริบๆเลยนะครับโอเคอ่ะขับขึ้นไปภายในกันนะครับนี่นะฮะ สภาพหน้าตาภายในของเขานะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะนี่มีสองที่นั่งแบบนี้เลยนะครับนี่มีเบาะสองที่นั่งนะครับ สวยๆนะครับอ่ารอนะครับโอเคขึ้นเป็นนั่งกันนะครับนี่นะครับผม feeling ภายในนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับนี่ control ถ้าเราใช้งานเป็นบุ้งกี๋ธรรมดานะลูกค้าครับจะเป็น control คู่แบบนี้นะฮะขึ้นลงหนึ่งตัวแล้วก็คว่ำหงายหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นลาย control เสริมสำหรับงานใบมีดดันนั่นเองอ่ะเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะลองระบบใบมีดให้ดูนะครับอ่ะกดตัว test ปั๊มก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะ ลอยได้สบายๆนะครับบอกเลยว่าปั๊มเนี่ยแรงดีนะลูกค้าครับนี่นะฮะ นี่ปืดปาดนะครับตามไม้ตามมือนะครับ นี่แรงดีพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองใบมีดให้ดูนะครับใบมีดเนี่ยนะฮะถ้าตีง่ายๆคนเอ่อถ้าเกิดเทียบกับรถแทรกเตอร์เนี่ยลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยจะสามารถปรับทิศทางเนี่ยได้แปดทิศทางเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นขึ้นลงก่อนนะครับขึ้นลงคว่ำหงายนะฮะอันนี้เป็นสี่แล้วนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสี่ทิศทางนะครับก็คือขึ้นลงนะครับแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายแบบนี้ได้นะครับไม่ใช่คว่ำหงายขออภัยถ้าเกิดซ้ายขวาตัวนี้เนี่ยจะเป็นสไลด์แบบนี้นะครับนี่ อ่าสไลด์ซ้ายขวาได้นะครับนี่นะฮะ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัว control ขึ้นลงนะฮะก็จะเป็นการบิดใบมีดซ้ายขวาแบบนี้นะครับนี่นะเป็นไงปรับทิศทางได้หลากหลายแบบมากท่านใดที่หารถไปใช้ปรับที่ถมทางเนี่ยโหตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับพอใช้ปรับที่เสร็จนะฮะถ้าจะเปลี่ยนเป็นบุ้งกี๋ก็ถอดสลักแล้วก็ใช้งานเป็นรถตักบุ้งกี๋ต่อได้เลยนะครับถือว่าดีมากๆนะครับตัวนี้นะนี่โอเค control ใช้งานได้ครบหมดโอเคเดี๋ยวมา test เกียร์กันบ้างในส่วนของเกียร์นะฮะตามไซเกียร์ท็อปจะมีทั้งหมดสี่เกียร์นะครับลูกค้าครับนี่เดินหน้าสี่ถอยหลังสี่นะครับเดี๋ยวมาลองขับ test กันนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเริ่มจากถอยหลังก่อนนะครับนี่นะฮะหนึ่งนะครับสอง สาม สี่นะครับนี่ถอยหลังครบนะฮะเบรกดีนะครับเดี๋ยวเดินหน้ากันบ้างนะครับเริ่มที่เกียร์หนึ่งนะฮะนี่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่นะฮะ อ่าใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะลูกค้าแต่ยังไม่หนำใจเดี๋ยวเราลองลากเกียร์สี่ให้ดูด้วยนะครับนี่ลากเกียร์สี่เลยนะครับไปนะครับปื๊ด นี่รอรอบไม่นานนะครับแป๊บเดียวมาเลยนะครับตัวนี้นะอ่าเดินหน้าอีกทีหนึ่งนะครับนี่ปื๊ด นี่นะฮะบอกได้เลยว่าเกียร์นี่แรงดีมากๆนะครับแล้วก็รอบเนี่ยก็มาไวดีมากๆนะลูกค้าครับพวกชุด control นะฮะนิ่มนะฮะขับง่ายขับสบายมากๆตัวนี้นะครับไม่มีความฝืดความแข็งเลยก็บอกได้เลยว่าปั๊มเปิมอะไรต่างๆของเขาเนี่ยทำงานได้นิ่มดีปกตินะครับนี่นะฮะพวงมาลัยพวงมาลัยนิ่มนะฮะขับมือเดียวสบายๆชิวๆนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test นะฮะของเจ้าตัว เก้าสองสี่ เอฟ คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตักล้อยางนะครับผม Caterpillar เก้าสองสี่ เอฟ คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะ อาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะพวกแรงปั๊มเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับก็ได้เกิดท่านสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้กับตัว CATERPILLAR เก้า สอง สี่ F คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านไหนเราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ